ครับสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอ่ะ บิ๊กคลีนนิ่งครับ จมเมื่อคืนนี้นะครับ กัปตันโล้นวาซีน เอาลงไป ว่าสิไปจอดพักอยู่นี่ครับผม เห็นเนื่นหญ้า เขียวๆครับ แห้งๆนะครับเนี่ยนี่ ก็ยังดูแล้วครับยังดูแล้วว่ามันแข็งดีนะครับก็เลยไป ไปว่าจะนอนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ตื่นตอนเช้ามาว่าจะ เดินมาขุดนี่ครับ เบี่ยงดินขึ้นคันเนี่ยนะครับไปนี่ครับ ไปจมอยู่หันครับ ดินแนวใดวะพี่น้อง ตั้งแต่เป็นโจก ข้างบนเป็นหนังหมู มาสิ หนักครับหนัก จมหนักมากครับเมื่อเมื่อคืนนี้ครับ วันนี้รถเก็บกู้ครับบ่มีไฟบ่เนี่ย บ่ทันได้ใจ เบิ่งไหลเบิ่งระบบอันฟิวมันไฟครับ แคท โอ้ยเนาะ ขี้โคลนเต็มเลยครับ เป็นทรายครับผมเป็น เป็นห้วยทรายนะครับ น่าจะเป็นห้วยเก่านะครับทีนี้ทรายมันไหลมา ทับถมกันนะครับก็เลยเกิดเป็นชั้นนะครับ เราก็เลย เราจิกดูข้างบนมันแข็งครับ เพราะข้างบนมันแห้งๆอยู่นะครับมันแห้งๆอยู่ จิกดูมันแข็งแล้วทีนี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะแข็ง แต่พอ ผ่านตรงแข็งนี้ลงไปนะครับมันเป็นน้ำข้างล่างนะครับเป็น ก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ว่านี่กัน มาใกล้ๆน้ำครับ จะได้ล้าง โอ้ พอแล้ว พอแล้วเด้ พอละ หันตูดไปพุ่น หันหัวไปทางพุ่น หันหัวไปทางพุ่น พอ ฮะ ใส่ก่อน หันไปอีกตัวหันมา พอ พอละ หนักครับผม หนักมาก จมครั้งที่สองครับ สำหรับน้องซานี่ รอบนี้หนักครับ พูดนะ นี่ครับ ถึงโน่นครับ พี่น้องดูครับ ถึงโน่นครับ ชั่นไปจริงๆเลยครับ <laughs> จมมิดขั้นเนาะ เดี๋ยวแต่หัวเก่งเนาะ ดีเพราะมีน้ำมันมีน้ำนี่เสียหายหลายกว่านี้ครับ
ว่าเอาขึ้นเรียบร้อยเลย
หืม
เบิ่งสภาพน้ำแล้ว <laughs> อันว่าสิเอาขึ้นมื้อเช้านี่บ่ติดดอก
น้ำเต็มเลย
น้ำ มาเต็มแล้ว
เก่าอีก
อาการหนักเลยเจ้า <laughs> ยังมีอารมณ์ขันอีกว่าอีกล่ะติ
อืม
โอ้โหกาลเทศะอีกแล้วยายนี่น่ะโอ้ยเนาะมันก็เกิดไปแล้วเนาะซีเรียสเราก็คือเก่าหัวเราก็คือเก่า
ปลาบ่หลายวะในสาเรานี่นะ
ผู้บ่าวคันนั้นมาเทล้าง
โอ้ย ล้างเลย
อืม
เปิดอันนี้หวังก็ไหลโจกแล้ว เอาน้ำ ใส่คูสาดใส่ ก็ได้แล้ว
บ่คือบ่เอาอั่น คือบ่เอาคันนั้นมาช่วยล้าง
ล้างจั่งใดเทใส่บึ้มเลยบ่
แม่น
มันสินั่นหยัง
คักบ่คัก เขา ดินในหั้นก็บักหนักแล้ว หลายเติบอยู่เดะ
ทำวะ อีกหลาย
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่มันออกแล้วนั่น
บึ้มนะ ลงไป
บ่
ปุ๊บ
เบ้อ
เป็นตรงไปได้หันหนึ่ง เนาะ
หาน็อตมาบัดนี้
เด็กอ่อนวะ
<laughs> เล่นก็ได้เล่นแล้วมื้อนี้ ได้ลงเล่นอาบน้ำแล้วมื้อนี้
ขี้ตมแบบเนียนๆเลยวะ
อือ เดี๋ยว
เลาว่าดินเหนียวเดะยาย
หือ
ยายเลาว่าดินเหนียว เดี๋ยวคือหยังนี่ว่าซั้น ดินน่ะ ทั้งเหนียวทั้งดูดแล้วว่าแต่ลงไปแล้ว
เหนียวแบบ
แต่เกิบก็ได้ถิ้ม
มันเป็นทรายตั่ว
อือ
บ่จกเอาเลย <laughs> ดึงขาขึ้นได้บ่เอาเลย
ฝาหม้องเครื่องนำเด้อ ถึงสามฝาเลย อี
บ่เคยพ้อจักเทื่อ
เหนียว มันเป็น ปูมขึ้นเนาะ ปานผสมปูนสาบ
เหนียว เหนียวดีเด้อ
คือคือกันคือกันปูปูนสาบเลย
อืม
คันแม่นเอาไปเฮ็ดอั่นเฮ็ดเตานี่คือสิดี
ปั้นได้ เหนียวดีเด้อ
เฮ็ดเตา
จับ
อั่น
เตาถ่าน
เตาถ่านนี่แหม ผสมเฟียงแล้วก็
เหนียวยอด
สาบแหม ดีเลยนี่ ผสมฟางแล้วก็ คลุกคลุกคลุกแล้วก็ ปั้นเลยนี่ ดีปานหยังนี่